อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็จะลองหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหานะครับที่ครูเนี่ย เจออยู่กับรถ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คาบูคันนี้นะครับ นะ รถ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คาบูคันนี้นะครับ อ่าดั้งเดิมเนี่ยเขาไปทำเป็นรถพ่วงข้างมานี่ท่านสังเกตเห็นไหมครับนี่วันที่เขารถมาให้ครูเนี่ยเห็นนะมีตัวนี้ครูบอกนี่รถพ่วงข้างนี่เขาบอกใช่ นะครับ แล้วเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคาบูคันเนี้ยมันเป็นรุ่นไมล์ดิจิตอล รุ่นนี้ไม่ใช่ไมล์สายนะครับ ถ้าเป็นไมล์ดิจิตอลเนี่ยมันก็จะมีตัว speed sensor หรือเซนเซอร์วัดความเร็วเนี่ยอยู่ตรงเนี่ยเหนือเพลาสเตอร์หน้าขึ้นไปตรงนี้ ไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้คือสวิตช์ไฟบอกเกียร์นี่จะอยู่ขึ้นไปเหนือตรงนี้นะครับไอ้ตัวนี้เปลือกมันบังอยู่ แล้วปรากฏว่ารถคันนี้เขาเป็นลูกศิษย์ครูที่เรียนอยู่รุ่นเนี้ยเขาเอารถของเขามาเนี่ยเพื่อจะใช้ฝึกเรียนไป นะครูก็สอนเรื่องเบรกเรื่องโช้คเรื่องลูกปืนคอซึ่งลูกปืนคอก็เรียนกันไปเมื่อวันอังคาร ที่ครูเกริ่นไปในคลิปของ Honda D มาว่า รถที่ทำเป็นรถพ่วงข้างเนี่ยเขาจะไปล็อกลูกปืนคอให้คอมันแข็ง ปรากฏว่าคันเนี้ยไอ้ตรงน็อตปรับตั้งลูกปืนคอเนี่ยเจอพระสกัดกับพระแฮมเมอร์ตอกมาซะเยินเลย แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นนะฮะก็จัดการเปลี่ยนถ้วยคอใหม่ปรับให้เรียบร้อย นะครับ รถคันนี้ซีลโช้คไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ ไม่มีน้ำมันโช้คเลยนะครับรั่วเหมือนกันแกนโช้คเป็นรอยแต่เจ้าของเนี่ยไม่เปลี่ยนแกนจะเปลี่ยนแค่ซีลกับยางกันฝุ่นแล้วก็ เปลี่ยนแค่น้ำมันโช้คอ่ะอันนี้ก็เรื่องของเขามันคือสิทธิ์ของเขา นะครับ รถคันนี้ระบบเบรกหน้าผ้าเบรกหน้านี่ อ่าแผ่นผ้าเบรกทะลุไปเลยนะครับ ทะลุข้างล่างนี่มีแต่ขี้โคลนนะครับ แล้วก็แม่ปั๊มเบรกตัวบนเนี่ย ก็เป็นแม่ปั๊มเบรกของเทียม นะตอนเรียนเจ้าของก็รื้อออกมาล้างทำความสะอาดเปลี่ยนชุดซ่อมแม่ปั๊มบนชุดซ่อมคาลิปเปอร์เบรกล่าง เบรกก็สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้มันก็มาดูที่ล้อหน้า ปรากฏว่าลูกปืนล้อหน้าเนี่ยมันแตก ครูก็ให้เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าใหม่ อ่าพอเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าเสร็จปุ๊บทีเนี้ยตอนมันมาทีแรกเนี่ย ไอ้ล้อที่เขาใส่มาเนี่ย มันเป็นล้อที่ใช้กับรุ่นที่เป็นมีกระปุกไม้หรือเป็นไม้สาย นะโดยฝั่งเนี้ยมันจะต้องมีเขี้ยวขับไม้ขอกระปุกไม้หน่อยพี่ปุ้ย เนี่ยแล้วจะต้องเป็นรุ่นที่มีกระปุกไม้อย่างเนี้ย แต่ปรากฏว่า เขาทำมาคือเขาใส่เป็นแค่บูทมาสองตัวอย่างนี้ ครูขออนุญาตพาชมนะครับไอ้ที่เห็นเขี้ยวขับกระปุกไม้นี่คือเราเพิ่งซื้อมาใส่ใหม่นะ มันจะเป็นบูทเหล็กเก่าๆเป็นขี้สนิมสองตัวอย่างนี้แทน นี่นะ ถ้าท่านเห็นไหมเนี่ยบูทตัวเนี้ยมันโดนซีลกัดจนเป็นร่องลงไป บูทสองตัวซ้ายขวาเนี่ยนะครับสเปคเดียวกันสั้นยาวเท่ากันรูในเหมือนกัน นะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูให้ดูนะครับ มันอาจจะดูยากหน่อยนึงท่านดูนะอันนี้คือกึ่งกลางของบังโคลนหน้า แต่ท่านดูล้อนะเห็นไหมล้อมันเป๋มาทางฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวถ้าท่านดูไม่ออกนะครับเดี๋ยวครูเอาเวอร์เนียวัดให้ดูอ่ะเดี๋ยวพี่ปุ้ย ส่องแวะ นะครับ เดี๋ยวครูจะจับนี่นะครับจากขอบสันกระบอกโช้คตรงนี้นะครับไปจนถึงขอบวงล้อ ใช้ก้านวัดลึกถ้าใครมาเรียนหลักสูตรเครื่องครูต้องสอนเรื่องเวอร์เนียนะครับ ส่วนจะเป็นเวอร์เนียแบบอนาล็อกหรือดิจิตอลคืออีกเรื่องหนึ่ง คร่าวๆนะครับอ่า แล้วครูก็ล็อก ครูก็จะอ่านระยะห่างจากขอบล้อนะครับมาถึงกระบอกโช้คฝั่งเนี้ยได้ประมาณห้าสิบสามมิลลิเมตร ห้าสิบสามมิลลิเมตรหรือชาวบ้านคือห้าเซนสามมิล อ่าโอเคนะเดี๋ยวครูขออนุญาตเดินผ่านกล้อง แล้วครูก็มาวัดฝั่งนี้ อ่าวัดฝั่งนี้ วัดได้หลักการเดียวกันนะครับทำเหมือนกันนะครับ อ่าปรากฏว่าข้างเนี้ยครูอ่านได้ หกสิบสี่มิลลิเมตร ก็เท่ากับว่ารถคันเนี้ยล้อเนี่ยมันไม่ได้อยู่กึ่งกลางโช้คมันไม่ได้ center มันเอียง ก่อนหน้านี้ไอคนที่แปลงมาเนี่ยเพื่อจะใส่ล้ออันเนี้ยแล้วเอาไปใส่พ่วงข้างโอเครถพ่วงข้างมันไม่ได้วิ่งเร็วมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนเนี้ยเจ้าของเนี่ยเขาต้องการเอารถคันเนี้ยมาเป็นรถวิ่งใช้งานตามปกติ เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ส่งงานแบบนี้ออกไปแค่เพียงเปลี่ยนลูกปืนล้อสองข้างแล้วก็เปลี่ยนซีล ดุมฝั่งนี้อันเดียวส่วนฝั่งนี้ไม่ทำอะไรใส่อันเก่ากลับไปพอไปขี่ มันก็จะเจอปัญหารถวิ่งไปเนี่ยแล้วมันดึงไปแถบหนึ่งตลอดเลยเพราะว่าล้อมันไม่ได้ center ครูก็ถามเจ้าของรถว่า คุณจะเอายังไง นะครับเจ้าของรถก็บอกว่า ไม่เปลี่ยนจะใช้ล้อแม็กอันเดิม เพราะว่าอย่าลืมนะนี่ไม่ใช่ล้อตรงรุ่นของมันนะครับถ้ามันเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ย มันจะเป็นดุมจานดิสสี่รูแต่เนี้ยมันเป็นดุมจานดิสห้ารูแล้วตอนมาเนี่ยน็อตยึดจานดิสก็ขาดไปหนึ่งตัว นะครับและอันเนี้ยเดิมๆที่ครูบอกไปว่ามันเป็นไมค์ดิจิตอลหรือไมค์ไฟฟ้าแต่ไอ้ดุมมันเนี้ยล้ออันเนี้ยมันเป็นล้อของไมค์สายหรือไมค์กระปุก อ่ะครูก็เลยนะครับ ให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปเบิกกระปุกไมค์มาตัวหนึ่งอ้าว เพราะว่าเขาจะใช้ล้อนี้ นี่นะไปเบิกกระปุกไมค์มาตัวหนึ่ง ทีนี้ตอนไปซื้อกระปุกไมค์เนี่ยครูก็ถามว่าเอาแท้หรือเอาเทียม เจ้าของก็บอกว่าเอาแค่รถวิ่งใช้งานทั่วๆไปเอาของเทียมก็พอ กระปุกไมค์ของเทียมมันก็จะมีกระปุกมีเฟืองขับพลาสติกนี่นักเรียนงกนะครับอาจจะระบีเข้าไปเพียบเลย
เยอะ
แล้วก็มีเขี้ยวขับไม้เนี่ยแถมมาให้ด้วย
อืม
ส่วนไอซีนตัวเนี้ยไม่มีนะนี่ต่อกันซะยับเยินแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะเขาจะเอาอย่างนี้นะครูจะให้เขาตัดสินใจเองอ่ะเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยถอด
ครับจ้ะ ถอดล้อฮะ
ท่านต้องยอมเสียเวลาหน่อยนะครับเพื่อเพื่อรับชมตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูจะขอ อนุญาตนะครับปรับขากล้องลงนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับปัญหานะครับอ่าพี่ปุ้ยเอากระปุกไม้ใส่เลย
ครับจ้ะ
นี่นะเดี๋ยวครูจะเอียงไว้ฝั่งนี้นะครับเราจะได้เห็น
ก็เป็นไงบ้างออกไม่ได้ โอเคไม้ออก
อ่านะครับ
เอาปุกไม้ใส่แทน
อ่าเอากระปุกไม้ใส่โทษทีครูพูดผิดนะครับเอาบูทออกเอากระปุกไม้ใส่ กระปุกไม้ตัวนี้ถ้าใส่ไปเนี่ยจะไม่มีเขี้ยวล็อกนะนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาจะเอาแบบนี้นะครับครูต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตเดินมาฝั่งนี้
ปรากฏว่าเนี่ยแค่นี้ก็ใส่ไม่ได้แล้วติด
นะครับ อ่า
หนา
ใส่ได้ครับ
นี่อาจารย์ เข้าไม่ได้อาจารย์ตั้งแต่วัน
คุณจะใส่ทรงอย่างนั้นได้ยังไงล่ะพี่ปุ้ย
ไม่ใช่ไอ้เนี่ยเนี่ย เอ้ย
อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งตั้งกล้องก่อนนะครับขออนุญาต
หลบไปแล้วอาจารย์แต่ไอ้เนี่ยมันหนากว่า
อ่า คือเราเนี่ยนะครับสามารถนะครับเอากระปุกไม้ใส่เข้าไปได้แต่ปัญหาก็คือว่า กระบอกโช้คมันถ่างออกเพราะว่าบูทข้างนู้นเนี่ยมันหนา ทีนี้ถ้าเกิดเรามักง่ายเนี่ยนะครับเราฝืนใส่เข้าไปรถคันนี้ปกติโช้คมันจะเป็นลักษณะนี้ครูขออนุญาตทำอย่างนี้นะมันจะขนานกันใช่ไหมครับ ถ้าเราจะใส่กระปุกไม้อย่างเดียวเราไม่แก้เนี่ยปลายกระบอกโช้คมันจะถ่างออกอย่างนี้ แล้วปัญหาคือถ้าเราฝืนเข้าไปเนี่ยโช้คมันจะไม่เด้ง โอเคนะเดี๋ยวท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ ครูจะไปส่องให้ดูอย่างนี้ก่อนแล้วกันนี่นะครับเนี่ย คือมันใส่กระปุกไม้เข้ากับดุมล้อได้นะครับแต่โช้คเนี่ยมันใส่ไม่ได้เนี่ยมันมันมันถ่างออก อ่ะเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเอาบูทฝั่งนู้นออก
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะไปช่วยกดท้ายรถให้
เอาบูทออก
อ่า
ออกแล้วอาจารย์ ออกแล้วครับ
อ่าแล้วใส่เพลาล้อกลับอย่างเก่า
เอาล้อ
อ่าผมกดท้ายรถไว้ให้แล้วครับ
ให้แล้วอาจารย์
อ่าท่านผู้ชมท่านยอมเสียเวลาหน่อยนะครับเพื่อจะได้ดูว่าเวลามันมีปัญหาเนี่ยครูจะต้องมานั่งแก้ไปทีละทีละเปาะทีละเปาะนะครับ ก็ทีแรกผมบอกว่าให้เขาถอดไอ้ขาคาลิปเปอร์เบรกออก
ไม้ แป๊บนึงอาจารย์พอแล้ว
อ่ะโอเคครับ
ใส่พออยู่ไว้ก่อน
เอาแค่คาคาไว้อ่ะนะครับ อ่าถ้าทำกับที่ครูนะเวลาน็อตหัวเพลานี่ครูไม่เอาค้อนเหล็กไปตีนะครับเพราะว่าน็อตหัวเพลามันจะบานนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ทีนี้นะครับเอาพี่ปุ้ยมาส่อง
ครับจ้ะ
พี่ปุ้ยมาเป็นตากล้อง ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าครูเนี่ย เอากระปุกไม้ใส่เข้าไปเพราะว่าเจ้าของเขาจะไม่เปลี่ยนดุมนะครับท่านต้องเข้าใจนะเขาจะแก้อย่างนี้นะครับ แล้วเขาให้ซื้อกระปุกไม้มาใส่อ่ะนี่ข้างนี้จะใส่กระปุกไม้ได้แต่กระปุกไม้ตัวเนี้ย จะไม่มีตัวล็อกนะครับเพราะว่ากระบอกโช้คเนี่ยมันเป็นของรุ่นไม้ดิจิตอล ให้ให้ดูและให้เข้าใจอย่างนี้ด้วยนะครับอ่า แต่เดี๋ยวเวลาเราขันเพลาล้อไปเนี่ยมันจะล็อกแน่นได้เอง พอครูใส่กระปุกไม้เข้าไปส่วนฝั่งเนี้ยครูถอดบูทออกครูยังไม่ใส่บูทนะครับอ่า แล้วเดี๋ยวครูเอาเวอร์เนียมาวัดใหม่ โดยเราเนี่ยดันดุมล้อกับกระปุกไม้ให้ชิดมาทางด้านซ้ายกระบอกโช้คข้างซ้ายอย่างนี้นะอ่า ครูเอาเวอร์เนียวัดให้ดูใหม่ คร่าวๆนะครับเอาคร่าวๆนะครับอ่าครูทำการล็อก ตอนนี้ครูอ่านค่าเวอร์เนียได้ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเก้ามิลเกือบเกือบนะเกือบเกือบห้าสิบเก้าเดี๋ยวครูขออนุญาตเดินผ่านกล้องนะครับอ่า แล้วครูก็มาทำการวัดฝั่งนี้ เนี่ยนะครับปรากฏว่าสองข้างเนี่ยมันเท่ากันเป๊ะเลย ระยะห่างเท่ากันเป๊ะนะท่านดูนะพี่ปุ้ยส่องไปที่ตรงนี้ท่านจะเห็นว่าตอนเนี้ยกึ่งกลางบังโคลนกับล้อเนี่ย
อยู่ตรงกันละ
มันได้ center กันละ
ตรงกันละ
แต่ปัญหาก็คือพอเราใส่บูชตัวนี้เข้าไปบูชตัวเนี้ยมันยาว นะครับบูชตัวนี้มันยาว แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไร นะครับอ่า ก็ลองให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปหาบูชดูนะครับเดี๋ยวครูวัดบูชให้ดูนะ บูชตัวเนี้ยมันยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร นี่ความยาวคือครูวัดตรงนี้นะยี่สิบห้ามิลลิเมตร แต่จากการที่ครูมาตรวจสอบเนี่ยจากตรงเนี่ยลูกปืนตัวในเนี่ยนะถ้วยลูกปืนในเนี่ยจนกระทั่งถึงหน้าแปลนกระบอกโช้คตรงเนี้ย ครูตรวจสอบแล้วเนี่ยครูวัดได้แค่สิบหก มิลลิเมตร นะฮะสิบหกมิลลิเมตรแต่บูชตัวเนี้ยมันยาวยี่สิบห้ามิลลิเมตร นะเพราะฉะนั้นไปหาซื้อบูชที่เป็นทรงอย่างนี้รูเท่านี้ นะเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ที่จะใส่กับซีลเนี่ยแล้วเป็นความยาวเท่าไหร่นะ
สิบหกมิลใช่
สิบหกมิลลิเมตรมันไม่มีขาย ดังนั้นสิ่งที่ครูจะต้องทำที่ครูบอกเจ้าของรถก็คือนะครับครูเบิกบูชตัวใหม่มาให้เขานะครับเพราะว่าถ้าใส่ไปบูชตัวเนี้ยมันจะกินซีล ซึ่งบูชตัวใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยท่านก็จะเห็นว่ามันเท่ากันก็คือยี่สิบห้า ดังนั้นก็จะต้องเอาบูชตัวเนี้ย ไปส่งโรงกลึง ให้โรงกลึงเนี่ยเขาปาดผิวหน้าตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยออกไปเก้ามิลลิเมตร ให้มันเหลือแค่เพียงสิบหก มิลลิเมตร ส่วนวิธีการเช็คยังไงนี่ครูไม่ขออธิบายในเชิงลึกนะครับครูก็ตรวจสอบกับลูกศิษย์แล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าของรถจะต้องเอาบูชตัวนี้ไปกลึงปาดหน้าตรงนี้ออกให้ผิวหน้ามันเรียบเลยนะครับกลึงออกไปเก้ามิล ให้เหลือแค่สิบหกมิลลิเมตรแล้วก็จะเอาบูชตัวนี้มาใส่พร้อมกับซีลตัวใหม่ ซึ่งมันก็จะทำให้ ล้อกับบังโคลนเนี่ยได้ center ขอบล้อสองข้างกับกระบอกโช้คเท่ากัน และที่สำคัญคือไอตัวคาลิปเปอร์เบรกระบบเบรกเนี่ยมันก็จะได้ไม่ฝืดและทำงานได้เป็นตามปกติ อ่าเพราะฉะนั้นครูก็อยากจะฝากไว้ด้วยว่า เห็นหลายๆคนก็บอกว่าโหร้านนี้เอาอะไรไปให้แปลงแปลงได้หมดเลยดีนะครับอันนี้ไม่ได้ไปโจมตีไม่ได้ว่าอะไรเขานะเขาเก่งดัดแปลงก็ก็แปลงไป แต่บางทีพอแปลงแล้วเนี่ยคือคุณเนี่ยเจ้าของรถก็ไม่ได้รู้ว่า สมรรถนะบางอย่างเนี่ยมันสูญหายหรือมันเสียไป นะท่านเอารถไปโหลดเตี้ยหน้าทิ่มถูกไหมการขับขี่ก็ไม่เหมือนเดิม ซี จี จุดศูนย์ถ่วงก็เปลี่ยนไป ท่านไปตัดแกนโช้ครถท่านเตี้ยลง สมรรถนะในการขับขี่เปลี่ยนไป ท่านเอารถไปใส่ตัวดีดโช้คหลังให้ตูดมันโด่งขึ้นแล้วหน้าทิ่มลง สมรรถนะเปลี่ยนไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถแต่ละท่านถ้าท่านชอบแบบนั้นครูก็ไม่ได้ไปขัดขวางท่านนะครับ เพียงแต่ว่ามาทำคลิปนำเสนอให้เห็นว่าการที่บางอย่างคุณดัดแปลงใส่ไปแล้วเนี่ยณวันนั้นคือมันใช้งานได้โดยที่คุณก็ไม่ได้รู้ถึงความผิดปกติ แต่วันหนึ่งพอคุณจะเอารถคันนี้ไปใช้ในอีกบริบทหนึ่ง แล้วถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่มักง่ายทำงานแบบหยาบๆไม่ได้รอบคอบหลักวิศวกรรมศาสตร์ไม่มีมีแต่หลักวิศวกรรมมากูอย่างเดียวเขาก็จะทำเหมือนที่เขาทำมาทีแรก โดยส่งงานไปแล้วล้อทำไมครับเอียงไปแถบด้านซ้ายเหมือนเดิม แล้วพอเวลาขี่แล้วมันมีปัญหาท่านก็จะไปถามคนอื่นว่าทำไมทำโช้คแล้วมันยังดึงไปข้างหนึ่งซึ่งถ้ามาถามครูเนี่ย ท่านคิดว่าครูจะตอบถูกไหมว่ามันเกิดจากล้อเนี่ยมันไม่ได้ center ครูก็ตอบไม่ได้ ครูจะตอบได้ก็ต่อเมื่องานมันอยู่ตรงหน้า แล้วครูก็มาวิเคราะห์แล้วมาตรวจสอบ ส่วนจะแก้ไขอย่างไรดีมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูกค้า เพราะถ้าเกิดว่าเขาจะเอาให้มันจบถูกต้องตามมาตรฐานคือต้องเปลี่ยนเป็นล้อแม็กหรือเปลี่ยนดุมล้อใหม่ใช่ไหมครับที่เป็นของรุ่นใหม่ดิจิตอล แต่ในกรณีเนี่ยที่ครูกล่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่เปลี่ยนล้อแต่เขาจะใส่กระปุกไม้ฝั่งนี้แล้วให้ครูแก้ให้ล้อเนี่ยมันได้ center ให้ได้ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปอย่างที่ครูเล่ามาให้ฟังว่าสุดท้ายแล้ว เมื่อฝั่งเนี้ยใส่กระปุกไม้ ฝั่งเนี้ยจะต้องเอาบูชตัวเนี้ย คุณจะใช้ตัวเดิมก็ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นร่องเนี่ยเนี่ย
เปลี่ยนแล้วอ่ะ
มันก็จะไปกัดซีลพัง
มันสึกหมดแล้ว
อ่าก็เลยตัดสินใจเป็นบูชตัวใหม่ ก็ต้องเอาบูชตัวเนี้ยไปกลึงออกเก้ามิลลิเมตร ให้เหลือความยาวแค่เพียงสิบหกมิลลิเมตร นะ นั้นเสียเวลานะครับในการที่จะต้องมานั่งแก้ไขมาวิเคราะห์ปัญหาเพราะนั้นบางคนไม่ได้ลงมือทำบอกโอ้ไม่ยากหรอกง่ายทำอย่างนี้อย่างนี้ นะก่อนจบคลิป ทำงานด้วยปากทุกอย่างง่ายเสมอ แต่คนที่มาลงมือทำ มาอยู่หน้างานเจอปัญหาให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเสมอ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสายที่ชอบดัดแปลง ขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะครับ สวัสดีครับ